Horror วันละนิดจิตแจ่มใสวันนี้นะครับ เป็นเกมเกี่ยวกับบันไดเลื่อน เราต้องสังเกตการเปลี่ยนไปของฉากแต่ละฉาก หลังจากที่เราขึ้นบันไดเลื่อนไปแล้วนะฮะ เราอยู่ที่บันไดเลื่อน ซึ่งออกมาจากกำแพงที่ไม่มีประตู ตรงนี้เหมือนมีปุ่ม อันนี้คืออะไร กด C ออกเป็นโน้ต ตอนนี้ยังไม่มีอะไรแปลกนะ ลองดูรอบๆ แล้วก็ลองขึ้นบันไดเลื่อนด้วยการกด C โอเคครับ มีบันไดเลื่อนนะฮะ ขึ้นลงแล้วก็เป็นบันได มีรูปภาพเป็นโปสเตอร์ มีทางบนพื้น ต้องจำตัวหนังสือไหมอะตัวหนังสือเป็นภาษาญี่ปุ่นน่ะ มันจำยาก อันนี้เป็นที่ออกกำลังกายนะฮะโอเค ถึงแล้ว แล้วอันนี้คือ ประตู ร้านคลินิกน้องหมา เปิดเก้าโมงถึง โอ้โห มันละเอียดขนาดนั้นไหมอะต้องจำไหมเนี่ยเก้าโมงถึงบ่ายโมง เอ่อเอ่อไม่จำแล้วกัน จำว่ามันมีสามอย่างตรงนี้ เฮ้ย มันแปลกๆแฮะอันนี้ North Sport Gym ศูนย์เยน อันนี้หน้าคนก็แปลกๆฮะ หรือว่าเขาใช้ เอ ไอ generate มา เริ่มเกมกันเลย ระหว่างที่ขึ้นบันไดเลื่อนนั้นจะมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดสัมผัสได้ถึงสิ่งแปลกให้ลงมาข้างล่าง แล้วก็กดปุ่ม Emergency บางครั้งก็อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างที่คุณขึ้นบันไดเลื่อน ถ้าขึ้นไปแล้วไม่เกิดอะไรขึ้น ให้ออกประตู ออกประตูเมื่อกี้ ถ้าเกิดตอบถูกเจ็ดครั้งต่อเนื่องกันนะฮะ เราจะออกจากที่นี่ได้ อ่า บาง anomaly เนี่ยสามารถตรวจสอบได้ แต่บางอย่างคือจะเป็นการที่ทำให้เรากลัวด้วย เด็กที่อยู่ข้างๆคุณนั้นจะเป็นคนบอกว่าเราตอบถูกแล้วกี่ครั้ง เด็กที่อยู่ข้างๆ <laughs> อันนี้คือหนึ่งครั้งอ่ะสวัสดีเจ้าหนูรองเท้า มีรองเท้าไหมเนี่ย อ่ะ มาลองดู รอบแรก do not rush อันนี้ผมจำไม่ได้แฮะตัวเลข เอ๊ะ แต่เหมือนบันไดมัน บันไดมันวนผิดทางหรือเปล่า ไฟ ไฟ เออ ไฟก็ไม่ได้นับ อันนี้มีสามดวง อันนี้มีสองดวง อันนี้มีสองดวง อันนี้สองดวง อันนี้เหมือนจะเหมือนเดิม มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างอ่ะ สองพันยี่สิบสี่ เอ่อ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือออกประตูใช่ไหม กด C หนึ่ง หนึ่งคือตอบถูกหรือผิดเมื่อกี้ บันไดเหมือนเดิม สองพันยี่สิบสี่ สองยี่สิบสอง ฝนอันตราย อ่า ไฟสี่ดวง หนึ่งดวง อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรครับ มาจากไหน มีของแปลกมาอันหนึ่ง รูปภาพใครไม่รู้ มี anomaly มากดอันนี้ อืม เย้ สองอันแล้ว เย้ เอ่อ เอ่อ มีอะไรเปลี่ยนไปไหมอะไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยน คือมันจำไม่ได้ detail รูปมันเยอะมาก อ่ะโอเค ไม่มีอะไรเปลี่ยน โอ้โห ผิดเหรอ เฮ้ย แล้วอะไรเปลี่ยนอ่ะ สองพันยี่สิบสี่ สองยี่สิบสอง อันนี้เหมือนเดิม รองเท้าเหมือนเดิม ไฟเหมือนเดิม ผมยังไม่เห็นอะไรเปลี่ยนไปเลย อันนี้หรือเปล่า อันนี้นับไหม มันเกี่ยวไหมเนี่ย เราจับมันยื่นออกมา ถูกไหม สองนี่ไง แสดงว่าน่าจะใช่มั้ง อ่ะไปต่อ Do not rush เหมือนเดิมฮะ บันไดก็เหมือนเดิม อ๋อโอเค <laughs> มีคนมีคนมาต้อนรับ อ๋อ บางทีก็หายไปด้วยเหรอ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เหมือนเดิม แล้วอะไรมันผิดไปอ่ะเมื่อกี้ แสดงว่ามันมีบางอย่างถ้าเกิดมาแล้วคือ ถ้าเรามองไม่ทันมันก็จะหายไปเลย เอ่อ มาอยู่ตรงนี้ มีของประหลาดครับ มีตุ๊กตาตามมา เอ้ย นี่มาเกาะอยู่บนหัวเลย สามอันแล้ว เออ มัน มันแปลกหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เอ้ยจำไม่ได้อะไร อ่ะ ขึ้นไปข้างบนก่อน Do not rush เหมือนเดิม ตัวเลขเหมือนเดิม มีอะไรไหม มีไหม ไม่มีครับ ไม่มี อันนี้ก็เหมือนเดิม อ๋อ ตรงนี้มันไม่มีอยู่แล้ว ตุ๊กตามาตั้งไว้เมื่อกี้ เอ๊ะแต่รูปภาพเนี่ยผมดูไม่ออกจริงนะ มันเปลี่ยนไปหรือเปล่า ดีเทลมันเยอะมากอะ ตัวหนังสือภาษาญี่ปุ่นด้วย รองเท้าภาพข้างบนตรงนู้นก็เหมือนเดิม หลอดไฟล่ะ หลอดไฟก็น่าจะเหมือนเดิม อันนี้ขีดสองอันมาตรงนี้ ขวางเพื่อน อันนี้ขวางเพื่อนอันหนึ่ง อลองดูสิ <laughs> กลับมาเหลือหนึ่งใหม่ อ๋อ มันผิดอยู่แล้ว นี่ ชัดเจนฮะ ภาพเคลื่อนไหว ฝนตกฝนอันตราย จะมีใครจำสแกร์ไหมตรงนี้ ไม่น่าจะมีนะ อ่ะฮะ <laughs> เฮ้ยน่ารัก อ่ะ กดกระดิ่งไป เบอร์ห้าแล้ว high five หน่อยได้ไหม high five high five ห้ารอบแล้ว เอาละฮะ ต่อเลยครับ ดูจากข้างหน้า รูปภาพกลับมาเป็นปกติแล้ว รองเท้ายังอยู่ คุณลุง มีภาพคุณลุงเพิ่มเข้ามา ก็กดกระดิ่งไป กลายมาเป็น โอ้ อะไรเนี่ย เออ แขน แขน อ๋อ ยกแขนนาน <laughs> อ่า รูปก็ไม่มีครับ ตรงนี้น้องหมาเหมือนเดิม นอสปอร์ตยิม รูปภาพไม่ขยับ รองเท้าเบอร์หก ไม่มีอะไรแปลกไป แต่ไม่ชัวร์ แต่มันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ มันดูไม่ออกเลย อ่ะ ประตู What How อะไรเปลี่ยนไปอ่ะ ยังไม่เห็นอะไรเปลี่ยนไปเลยนะ นอกจากรูปตรงนี้เนี่ย โอ้ เป็นวิญญาณเดินผ่านกำแพง <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ แสดงว่า detail ต่างๆ อันเล็กๆ มันไม่มีเลยหรือเปล่า ผมพยายามสังเกตแล้วนะเนี่ย มันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย อ่ะ อือฮึสอง เอาล่ะ ผมว่าอาจจะต้องดูอย่างอื่นที่ไม่ใช่รูปแทน เหมือนรูปจะไม่ค่อยมีอะไร อืม โอ้ โอ้ โอ้โห ไฟดับ อ่ะ อันนี้ชัดเจนครับ อันนี้ชัดเจน <laughs> อันนี้ชัดเจนมาก <laughs> อ่า อ่า ไฟติดเร็ว ไฟ เออ เออ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อืม โอ้ อืม โอ้โห สามแล้วสามแล้ว โอเค โอเค โอ้ เฮ้อ เฮ้อแตงโม <laughs> มีแตงโมหล่นลงมาจากบันไดเลื่อน อันนี้ไม่แปลก อันนี้เป็นเรื่องปกติ กลับมาสี่อันเหมือนเดิม เอาล่ะ ผมว่ารูปไม่ต้องดู ดูข้างหน้าครับ ดูข้างหน้า อันนี้ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง มันมีหลายรอบแล้ว ต่อเนื่องกัน อันนี้น่าจะโล่ง น่าจะ ไม่มีอะไรใช่ไหม ผ่านประตูไป What เฮ้ย อ๋อ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย เออ เออ ไม่ได้ดูเลย ขอบตรงนี้ด้วย เนี่ยฮะ อันนี้หายไปครับ อันนี้หายไปชัดๆเลย โอเค อือฮึ อ่ะ อ่ะ ตุ๊กตามา ตุ๊กตา สามแล้ว อ๋อ ประตูก็เกี่ยวครับ ตรงนู้น นี่เราผ่านมาแล้วแต่ว่าไม่มีประตู อ๋อ โอเค นึกว่านับเฉพาะแต่ข้างบนตรงนี้ไง อันนี้พื้น เออ อันนี้ก็ไม่มีอีกแล้ว มันซ้ำเหรอ โอเค ข้างบนไม่มี ตรงนี้มีนะฮะ แต่ว่ารอบนี้ตรงนี้ไม่มีอีกแล้ว อ่ะ สามนะ ไปสี่เห็นไหม พื้นไม่มีอีกแล้ว เฮ้ย ข้างบนไม่มี อันนี้อีกแล้วครับ ไม่มีขีดตรงนี้อีกแล้ว ถูกไหม สี่ต้องเป็นห้า ไฮไฟ ไฮไฟ เฮ้ย ทำไมมันซ้ำบ่อย อ่ะ รูป เออ มันสังเกตไม่ยากนะ ฝนตก ห้าแล้วก็ไปหก หกแล้วเจ็บมือแล้ว อ่ะ ต่อเลย แตงโมไหม ไฟดับหรือเปล่า วิญญาณออกมา ไม่มีแฮะ รูปภาพคุณลุง ประตูไม่มี ที่พื้นที่พื้น ที่พื้นอีกแล้ว อันเดิมเลย อันเดิมเลย <laughs> โอ้ผมว่ามันพลาดอยู่แค่ตรงนี้แหละที่ผมไม่ผ่านในตอนแรกมัวแต่ไปดูรูปใช่ไหมต้องถูกนะอันนี้ ประตูไม่มี หกต้องเป็นเจ็ด เออเออเอออะไรนี่อะไร เจ็ดเจ็ดแล้ว ครบหรือยัง ยังไม่ครบอีกเหรอ ข้างหน้ามีอะไรไหม พื้นพื้นพื้นตรงนี้พื้นตรงนี้ <laughs> ทำไมมันง่ายอย่างนี้อย่างอื่นไม่มีนะ พื้นที่เดิมฮะ ถูกไหมเจ้าหนู อ่า ทำไมมือไม่เปลี่ยนอันนี้อะไร เราสามารถขึ้นบันไดเลื่อนออกไปข้างนอกได้แล้วกู๊ดบายโอ้โห งมอยู่ตั้งนานที่แท้แค่พื้นตรงนั้นครับ ไปแล้วนะเจ้าหนูแล้วโอ้ bye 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 โชคดีนะโชคดี <laughs> โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ